หันมามองหน้าดิฉัน
ค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกับน้องเกรซกันนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างคะกับภาพยนตร์เรื่องแรกชื่อว่าเรื่องอะไรคะน้องเกรซคะ
ฟ้าแก้มโตค่ะ
ฟ้าแก้มโตน้องเกรซค่ะน้องเกรซ ร่วมงานภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยใช่ไหมคะหนู แสดงรับบทเป็นใครคะในเรื่อง
แก้มค่ะ
เป็นน้องแก้มเลยนะคะซึ่งฟ้าแก้มโต ชื่อเป็น นี่เป็นตัวอิจฉาใช่ไหมคะลูกเป็นตัวร้ายใช่ไหมคะ เป็นใครคะน้องแก้มในเรื่องเป็นใครคะ
เป็นลูกของพ่อฟ้าค่ะ
เป็นลูกของพ่อฟ้าฝั่งพระเอกนางเอกเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะโอ้โหนะคะแล้วก็ได้ร่วมงานกับดารานักแสดงท่านใดบ้างคะในเรื่องนี้ค่ะ
ใช่ มีพิงลำพะเพิงค่ะ
ค่ะ แล้วมีใครอีก
แล้วก็
คุณเป็นคุณพ่อในเรื่องนั่นเองนะคะ
ใครนะใครนะ
ใช่นะ
ใช่ค่ะ
โอเค
เขาได้ร่วมเล่นละครภาพยนตร์กับคุณครูอ้วนของเราด้วย
ใช่ค่ะนี่ศิลปินสำคัญในเรื่องนี้เลยใช่
ใช่เขามากระซิบ หลังเวทีว่า
ค่ะ
ศิลปินที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรไอดอลของเขานะ
ไอดอล ค่ะ ก็คือ
ครูอะไรคะ
ครูอ้วนมณีนุชของเรานี่เองใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะนะคะน้องเกรซค่ะการร้องเพลงแล้วก็การเล่นภาพยนตร์เนี่ยอันไหนยากกว่ากันคะ เรามาเรียนร้องเพลงเราไม่ได้เรียนการแสดงตั้งแต่แรกหนูว่าสองอย่างนี้อย่างไหนยากกว่ากันคะ
เท่าเท่ากัน
เท่าเท่ากันโอ้โหแล้วหนูใช้เวลาเรียนในการเรียนที่ Star Maker นี่นานแค่ไหนแล้วคะน้องเกรซคะน้องเกรซเรียนที่ Star Maker มานานแค่ไหนแล้ว
นานตั้งแต่4 ปีแล้วค่ะ
4 ปีแล้วตั้งแต่ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้วลูก
อายุ4 ขวบ
4 ขวบ
น้องเรียนตั้งแต่1 ขวบอะค่ะคุณ
เรียนตั้งแต่หนึ่งขวบคุณแม่คะ ตอนนี้7 ขวบ เรียนตั้งแต่4 ขวบอ๋อตายแล้วไม่ทัน
มุกมันเป็นมุก เดี๋ยวงานต่อไปจะเป็นแบบว่าโป๊กชึ่งแบบว่าตลก
ใช่ นะนี่ก็เป็นความสามารถของน้องเกรซนะคะและสุดท้ายก็อยากให้น้องเกรซค่ะ อวยพรให้กับ วันนี้ค่ะวันครบรอบ10 ปี Star Maker ของเราหน่อยค่ะ
ขอให้ทุกคนมาดูหนังน้องเกดด้วยนะคะ
เป็นการฝากให้ทุกคนดูหนังน้องเกรซ
ฝากให้ทุกอย่างน้องเกรซแล้วฝากอะไรถึง Star Maker บ้างวันนี้
ขอให้ทุกคนเข้ามาเรียนที่ Star Maker ด้วย
โอ้โหเป็นไง
น่ารักที่สุด
มันเป็นคำสั้นๆแต่ได้ใจความว่าต้องมาเรียนค่ะ
ได้ใจความ
ที่สาขาไหนก็ได้ใช่ไหมคะลูกดีหมดทุกสาขาโอ้โหชอบตรงนี้แหละ
ดีหมด <laughs> ดีหมดเลยดีเท่ากันใช่ค่ะท่านต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวค่ะ
เลิศที่สุด อ่ะ แต่ ดวงดาวดวงต่อไปคือเด็กๆทุกคนไม่ต้อง
ค่ะ